สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับ Tutor Word นะ หัวข้อวันนี้ของเราก็คือ verb ing แล้วก็ verb ช่อง สาม นะครับผม ที่ทำหน้าที่เป็น adjective นะครับผม ในกรณีที่เราใช้ภาษาอังกฤษนะครับผม เราจะเจอกับ สอง ตัวนี้บ่อยมากเลยนะ ก็คือการที่เราไปเจอ verb ing หรือกริยาช่อง สาม นะครับผม ที่ทำหน้าที่เป็น adjective สื่อความหมายน่าและรู้สึกนะครับผม หลายคนที่เรียนภาษาอังกฤษในห้องเรียนมาบ้างเนี่ย ก็จะเจอการใช้งานของเจ้าสองตัวนี้ แล้วก็จะทำให้เราสับสนกันได้บ่อยๆนะครับ คำทั่วๆไปที่ผมเจอบ่อยที่สุดเลยก็คือนักเรียนของผมเนี่ยจะพูดว่า I'm boring ไปแทนนะ ประโยคนี้ถ้าเราจะแปลแบบง่ายๆเร็วๆ มันก็จะกลายเป็นฉันน่าเบื่อครับผม แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะสื่อแบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาเรียนครับว่า verb ing ที่แปลว่าน่า แล้วก็ verb ช่องสามที่แปลว่ารู้สึกเนี่ย มันใช้งานยังไง เราจะได้ไม่งงไม่สับสนเนาะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาของวันนี้นะครับ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีที่ผมจะมาฝากแบบนี้นะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาดูก่อนนิดนึงว่าไอ้เจ้า verb ing กับ verb ช่องสามเนี่ยมันมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษไว้ยังไงนะครับผม ถ้าเป็น verb ing เนี่ยมันมีชื่อเรียกของมันก็คือเป็น present participle นะครับผม เป็น present participle หรือถ้าแบบที่เรารู้จักกันง่ายๆก็คือ verb ing ใช่ไหมครับผม ส่วนในเจ้า verb ช่องสามเนี่ยมันก็มีชื่อเฉพาะของมัน เขาเรียกกันว่า past participle past participle เอาใหม่นะ verb ing คือ present participle ถ้าเป็น verb ช่องสามก็จะเรียกว่า past participle แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าไอ้เจ้าสองตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นอะไรครับในที่นี้ทำหน้าที่เป็น adjective นะครับผม adjective ก็คือคำคุณศัพท์สำหรับใครที่ยังไม่รู้ไม่เข้าใจว่า adjective คืออะไรนะครับผมมีทำคลิปเรื่อง adjective ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปตามดูได้เลยนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ แล้วก็ขวามือตรงนี้นะครับ ปิ๊งไปตามดูได้เลยนะ ส่วนคนที่เข้าใจ adjective ดีแล้วนะครับผมมาลองดูกันเลยว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันใช้งานยังไง มาดูทีละคำศัพท์เลยนะครับจะง่ายๆอ่ะเริ่มต้นจากคำนี้ amaze ตัวด้านบนสีดำตรงนี้นะครับผมในทุกๆสไลด์ที่เราดูเลยนะ ตัวสีดำตรงนี้นะ มันก็คือ verb นั่นเองนะครับผม เจ้าพวกนี้นะครับมันมีต้นกำเนิดมาจากคำกริยานั่นเองนะครับผม แล้วมันถูกเอาไปทำเป็น ing แบบนี้ แล้วก็ช่อง สาม แบบนี้ แต่ทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ยจำได้ไหมทำหน้าที่เป็น adjective นะครับผม ทีนี้คำว่า amaze ของเราเนี่ยมันแปลว่าทำให้ทึ่งนะครับผม พอมันเป็น verb ing อย่างที่บอกเลย verb ing จะแปลว่าน่านะครับผม ส่วนในกรณีที่เป็นช่อง สาม ในกรณีเป็น verb สาม จะแปลว่าอะไรเอ่ย รู้สึกนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานพวกมันก็อย่าลืมคำว่าน่าแล้วก็รู้สึกนะ amaze แปลว่าทำให้ทึ่ง ถ้าหากว่า amazing จะเป็นความหมายว่าน่าทึ่งนะครับผม ส่วน amazed amazed มันจะมีตัว d ขึ้นมานะ amazed แบบนี้นะ จะแปลว่ารู้สึกทึ่งนั่นเองนะครับผม อ่านี่คือความหมายของมันอย่าลืมนะ verb ing คือน่า verb ed คือรู้สึกนะครับผม He's an amazing player. He's an amazing player. คำว่า amazing แปลว่าอะไรนะ น่าทึ่งใช่ไหมครับผม เขาเป็นผู้เล่นที่เป็นไงครับ น่าทึ่ง เจ้าตัว amazing ของเราเนี่ยมันขยาย player อยู่นั่นเองนะครับผม ประโยคนี้จะแปลว่าเขาผู้ชายเป็นไง เป็นผู้เล่นที่เป็นไงครับ เป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งใช่ไหม เอา amazing มาขยายมันอีกทีนึงนะ โอเค ถัดมา You'd be amazed how much money you can save. You'd be amazed how much money you can save. U apostrophe d ตรงนี้นะครับผม ตัวเนี้ย apostrophe d ตัวเนี้ยมาจากคำว่า would นะครับผม would you would be amazed แต่เราย่อมัน you'd be amazed how much money you can save คุณจะเป็นไง amazed คือรู้สึกใช่ไหม รู้สึก อย่างที่บอกเลย ถ้าเป็นช่องสามแปลว่ารู้สึก You'd be amazed คุณจะรู้สึกทึ่งเลยแหละ คุณจะอึ้งไปเลย ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะประหยัดเงินได้มากขนาดไหน คุณจะเก็บเงินได้มากขนาดไหน อ่า นี่คือคำว่า save นะ แปลว่าเก็บเงินก็ได้ หรือแปลว่าจริงๆแล้วประหยัดก็ได้นะครับ ในที่นี้น่าจะแปลว่าประหยัดแทน ก็คุณจะรู้สึกทึ่งเลยแหละว่าคุณจะสามารถประหยัดเงินได้มากขนาดไหน คำที่สองของเราก็คือคำว่า amuse นะครับผม amuse เหมือนเดิมตรงนี้เป็นคำอะไรเอ่ย เป็นคำกริยา แปลว่าทำให้สนุก แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าไงนะ ถ้าเป็น verb ing แปลว่าอะไรครับ แปลว่าน่า amusing ing ก็เลยแปลว่าน่าสนุกใช่ไหมส่วน verb สาม อย่างที่บอกเมื่อกี้คืออะไรเอ่ย รู้สึก เพราะฉะนั้น amused ตรงนี้เป็น verb สาม เลยแปลว่ารู้สึกสนุกนั่นเองนะครับ I don't find his jokes at all amusing. I don't find his jokes at all amusing. ก็คือเขาเนี่ยไม่รู้สึกอ่ะคำว่า find ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าค้นหานะครับ ความหมายของตรงนี้คือเหมือนไม่รู้สึกนะครับ ไม่รู้สึกว่ายังไงเอ่ย ไม่รู้สึกว่ามุกของเขาเนี่ยมันน่าขัน น่าสนุกตรงไหนเลยอ่ะ amusing ก็คือแบบน่าขัน น่าสนุกได้นะครับผม ถัดมา Joe seemed amused by the whole situation.
Joe seemed amused by the whole situation. Joe เขาดูเป็นยังไงครับผม เขาดูรู้สึกสนุกใช่ไหม เขาดูสนุกมากเลย by the whole situation. Situation นะ แปลว่าสถานการณ์นะครับผม ส่วนคำว่า whole เนี่ย แปลว่าทั้งหมดนะครับผม ก็คือเขาดูเป็นไง ดูรู้สึกสนุกสนานจากสถานการณ์ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผม ซึ่งอันนี้เป็นอดีตใช่ไหมกริยาของเราก็เติม ed ไว้นะครับผม อย่าจำสับสนนะ ไอ้เจ้า amused ในที่นี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกริยานะ มันทำหน้าที่เป็นอะไรครับผม adjective นะครับผม คำถัดมาของเราคือคำว่า annoy annoy จะแปลว่าทำให้รำคาญเหมือนเดิมเลย เจ้าพวกนี้คือ verb ใช่ไหมครับผม สีดำคือ verb นะ verb ing คือน่า verb สามคือรู้สึกใช่ไหมครับผม อ่า เพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมตรงนี้นะครับ annoying ก็เลยแปลว่าน่ารำคาญ annoyed ก็เลยแปลว่ารู้สึกรำคาญนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า เขาบอกว่า it's annoying มันเป็นไง มันน่ารำคาญใช่ไหม that we didn't know about this before. It's annoying that we didn't know about this before. มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญที่พวกเราเป็นไงครับ didn't know ไม่รู้ about คือเกี่ยวกับ this ก็คือเรื่องนี้ได้นะครับ didn't know about this before มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญที่เราไม่รู้ไม่รู้ถึงเรื่องนี้มาก่อน ไม่รู้ถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับผม I'd be annoyed if we don't finish by eight. I will be annoyed อ่ะ I apostrophe L L อันนี้ย่อมาจาก I will เนอะ I'd be annoyed if we don't finish by eight. ผมจะรู้สึกเป็นไง รู้สึกรำคาญ if แปลว่าถ้านะครับ ถ้าพวกเราเป็นไงครับ don't finish ถ้าเราทำไม่เสร็จตอนสองทุ่มก็ได้นะครับ หรือแปดโมงเช้าก็ได้นี้แล้วแต่กรณีเนาะคำว่า bore เป็นกริยา แปลว่าทำให้เบื่อใช่ไหมครับผม verb ing แปลว่าอะไรนะ น่าใช่ไหมครับผม verb ing แปลว่าน่า เพราะฉะนั้น boring ก็เลยแปลว่าน่าเบื่อ verb สามคือเป็นไง รู้สึก เพราะฉะนั้น bored เติม d เข้าไปแบบนี้ bored แปลว่ารู้สึกเบื่อนั่นเองเนาะ อ่ะ มาลองดูตัวอย่างประโยคนะ Her husband is about the most boring person I've ever met.
Her husband husband แปลว่า สามีนะครับผม ถ้าเป็นภรรยา ภรรยาจะใช้คำว่า wife นะ ใช่ไหม wife คือภรรยา สามีคือ husband สามีของเธอเนี่ย is about the most boring person ก็แทบจะเป็นยังไง น่าเบื่อใช่ไหมครับผม boring คือน่าเบื่อ most เลยมากสุด เป็นคนที่น่าเบื่อที่สุด ใช่ไหมครับผม person ก็คือคนใช่ไหม boring มาขยาย person เนอะ I've ever met เท่าที่ผมเคยเจอมาอ่ะสำนวนนี้นะ I've ever met แปลว่า เท่าที่เคยเจอมานะครับ อันนี้ทั้งสำนวนแปลไปเลยนะ เท่าที่เคยเจอมา ถ้าอยากจะเปลี่ยนคำกริยาตรงนี้เราทำได้นะ เราสามารถเปลี่ยน ever met ไปเป็นอย่างอื่นไอ้คำว่า met เนี่ยเป็นเป็นกริยาได้นะครับผม ซึ่งกริยาตรงนี้ก็ช่อง สาม นะ มันก็คือ I have ever met นั่นเองนะครับ ในประโยคนี้ใช้ได้ในคอนเซปต์แบบนี้นะครับผม ใครที่งงเรื่องการใช้ present perfect tense มีทำ tense นี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไปตามดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใน description แล้วก็ลิงก์จะอยู่ขวามือตรงนี้ด้วยนะ ปิ๊ง ถัดมานะครับ After a while I got bored and left. After a while after คือหลังจากใช่ไหม a while ในที่นี้เป็นคำนามนะครับ แปลว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งสักพักหนึ่งนั่นเองเนาะ After a while หลังจากผ่านไปเวลาไปสักพักหนึ่ง I got bored ผมเป็นไง รู้สึกเบื่อ and left และผมก็ออกจากที่นั่นไปใช่ไหมครับผมคำว่า left อันนี้นะครับผมเป็นกริยาช่องสองนะ มันมาจากคำว่าอะไรเอ่ย มาจากคำว่า leave นะ โอเคไหม leave แปลว่าออกจากสถานที่เนาะคำถัดมาคือคำว่า disappoint disappoint อันนี้เป็นกริยานั่นเองนะครับผมทำให้ผิดหวังใช่ไหม disappointing เติม ing คือน่า ถ้าเติม ed แบบนี้เป็นช่อง สาม ก็คือรู้สึกใช่ไหมอ่ะเขาบอกอย่างเช่นอันนี้เป็นสำนวนที่เขาจะพูดกัน What a disappointing result. What a disappointing result. Result ก็คือผลใช่ไหมครับผมผลลัพธ์ผลที่ออกมา disappointing คือน่าผิดหวังใช่ไหม ช่างเป็นผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังอะไรเช่นนี้ อ่า นี่คือประโยคนี้นะ แปลแบบนี้ ช่างเป็นผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังอะไรเช่นนี้ ประโยคถัดมานะ He was disappointed to find they'd already left. He was disappointed to find they'd already left. อ่ะเมื่อกี้เราดู apostrophe d ไปที่แปลว่า would ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยนะมันมาจาก had นะครับผม โครงสร้างของมันนะครับก็คือมีประธานบวก had บวก verb สาม ซึ่งไอ้ left เนี่ยครับ มันทำให้เรารู้ว่ามันเป็น had ในกรณีที่มันเป็น would นะครับผม มันต้องบวกด้วย verb infinitive ก็คือเป็นกริยาที่ไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลงใช่ปะแต่ในที่เนี้ยเห็นปะว่ามันมี had ใช่ไหมก็คือตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังของตรงเนี้ยมันเป็น verb ช่อง สาม อยู่ มันก็ทำให้รู้ว่ามันเป็นไอ้ verb infinitive เนี่ยไม่ได้ ถ้ามันเป็น verb infinitive ไม่ได้แปลว่าไอ้ตัวข้างหน้าก็จะเป็น would ไม่ได้ใช่ไหมครับผม มันก็เลยรู้ว่าตรงเนี้ยมันคือ had นั่นเอง อ่ะ กลับมาที่ตรงนี้นะ He was disappointed เขารู้สึกผิดหวังใช่ไหมครับผม to find ที่มารู้ว่าที่มาพบว่า they had already left ที่พวกเขาเนี่ยกลับออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ต่อมา excite นะครับผม excite เป็นคำกริยา แปลว่าทำให้ตื่นเต้น exciting เติม ing แปลว่าน่า เติม ed แบบนี้แปลว่ารู้สึกนะครับ เหมือนเดิมนะ ย้ำอีกรอบพวกนี้ถือว่าเป็นอะไรเอ่ย adjective นะ ไอ้เจ้าตัวน่ากับรู้สึกเนี่ย แต่ถ้า excite เฉยๆเป็นกริยานะทำให้ตื่นเต้น ตัวอย่างประโยค You're going to Africa? How exciting! คุณกำลังไปแอฟริกาเหรอ อ่านี่เป็นเครื่องหมายคำถามใช่ไหม ถึงแม้ว่าตัวรูปประโยคเนี่ยไม่ได้เขียนออกมาในรูปแบบประโยคคำถาม เราสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นคำถามใช่ไหมครับผม เพราะว่าการอ่านที่เสียงสูงแบบเมื่อกี้ใช่ไหม You're going to Africa? กำลังจะไปแอฟริกาเหรอ How exciting! น่าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้เนี่ย ประมาณนี้ได้นะ Are you excited about the promotion? Are you excited about the promotion? คุณรู้สึกใช่ไหมเติม ed แบบนี้ คุณรู้สึกตื่นเต้นไหม เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จริงๆคำว่า promotion เนี่ย สามารถแปลว่าการส่งเสริมการขายก็ได้ใช่ไหมครับ เวลาที่เราเห็นการลดราคาเขาตั้งโปรโมชั่นมีโปรอะไรบ้าง มันคือ promotion อันนั้นนั่นแหละ แต่ว่าในที่นี้มันแปลว่าการเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเขาถามถึงอะไรอยู่ ถ้าเขาถามถึงการเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมที่จะมีการลดราคาจริงๆก็ได้นะ ต่อมานะครับ interest interest คำนี้นะครับเราจะอ่านเป็นสองพยางค์นะครับผมไม่ใช่สามนะ interest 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 ตัว e ตรงนี้จะหายไปเนาะ interest อันนี้จะแปลว่าทำให้สนใจ อย่างที่บอกนะ อันนี้คือรูปกริยานะครับผม interest มันมีรูปคำนามด้วยใช่ปะคำว่า interest นะครับผม ถ้าหากว่ามันเป็นคำนามนะครับ มันสะกดเหมือนกันเลยนะ เป็นคำนามเนี่ย มันจะแปลว่าดอกเบี้ยแทนนะครับผม แต่ว่าอย่างที่เราบอกกันเมื่อกี้ว่าตรงนี้เราดูคำกริยาอยู่ใช่ปะเพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าทำให้สนใจนะ การที่มันเป็น ing ก็จะแปลว่าน่าสนใจ การที่มันเติม ed แบบนี้เป็นช่อง สาม ก็แปลว่ารู้สึกสนใจใช่ไหมเหมือนเดิมทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เป็น adjective นะครับสองตัวนี้เป็น adjective นะ That's an interesting question. That's an interesting question. อ่ะเหมือนเดิมมันก็ไม่ใช่ interest ใช่ปะเสียงตรงนี้มันจะหายไปเนาะมันก็อ่าน interesting interesting. That's an interesting question. คำว่า question อ่านออกเสียงแบบนี้นะ question question ไม่ใช่ question นะครับ question เยี่ยมมากครับ มาดูอันที่สอง Would you be interested in a second-hand car? Would you be interested in a second-hand car? Interested, tid, interested, interested ออกเสียงแบบนี้นะ interested. Would you be interested? ตอนนี้ถ้าเราสนใจในอะไรนะครับ ให้ใช้ in นะ Would you be interested in a second-hand car? ก็คุณเนี่ยจะสนใจก็คือรู้สึกสนใจก็คืออยากได้ครับแปลง่ายๆนะ คุณอยากได้รถมือสองไหม second hand car คือรถมือสองนะครับผม ต่อมานะ shock นะครับผม แปลว่าทำให้ตกใจตรงนี้เป็น verb ใช่ไหม shocking ก็น่าตกใจ shocked อันนี้ออกตัว t นะครับ shocked รู้สึกตกใจ ใครที่ยังงง ใครที่ยังสับสนการออกเสียง ed นะครับ มีทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใน description นะ แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ขวามือบนนะครับ ดูคลิปนี้เสร็จไปตามดูตรงนั้นได้นะครับ ถ้ายังสับสนการออกเสียง ed นะ วิดีโอนั้นง่ายมากเลย อยากจะให้ไปดูกันครับ มาลองดูตัวอย่างประโยคตรงนี้กัน She says it's very shocking. She says it's very shocking. เธอเนี่ยพูดว่าใช่ไหมครับผม It's very shocking. มันเป็นอะไรที่น่าตกใจมาก ๆ เลย ต่อมานะครับ He is shocked อ่ะเหมือนเดิมนะอย่างที่บอกนะออกเป็นตัว T นะ He is shocked at what happened. He is shocked at what happened. เขาผู้ชายเป็นไงครับ รู้สึกใช่ไหม shocked เติม ed แปลว่ารู้สึก เขาผู้ชายรู้สึกตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับผม He is shocked at what happened. อ่ะประมาณนี้ ต่อมานะครับ tire อันนี้นะ tire เป็นกริยา แปลว่าทำให้เหนื่อย ถ้าคำว่า tire เป็นนามจะแปลว่ายางรถนะครับผม ไอ้ยางสีดำๆอะถ้าเติม ing แปลว่าน่าเหนื่อยใช่ไหมครับ น่าเหนื่อย ถ้า ed แบบนี้ tired แปลว่ารู้สึกเหนื่อยนะครับผม Looking after the kids is extremely tiring. Looking after the kids is extremely tiring. Look after นะครับผมจะมีความหมายว่าดูแลนะครับผม So looking after the kids การดูแลเด็กๆเนี่ย การดูแลลูกๆเนี่ย is extremely tiring เป็นอะไรที่น่าเหนื่อยมากนะครับ extremely แปลว่ามากๆสุดๆเลย extremely tiring เป็นอะไรที่น่าเหนื่อยมาก ก็คือกิจกรรมเนี้ยมันทำให้เราเหนื่อยได้ใช่ไหมครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเหนื่อยนั่นเอง ถัดมา I'm so tired ผมรู้สึกเหนื่อยมาก I could sleep for a week. I'm so tired I could sleep for a week. ผมเนี่ยเหนื่อยมากเลย ผมนอนเป็นสัปดาห์สัปดาห์ได้เลย อันนี้ก็พูดเวอร์เกินจริงอยู่ใช่ไหม แต่มันก็เป็นประโยชน์ที่เราจะพูดกันนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็แบบ โอ้ยหลับได้เป็นวันเลยใช่ไหมภาษาอังกฤษก็หลับได้เป็นสัปดาห์เลย ประมาณนี้นั่นเองเนาะ เรียนกันไปแล้วนะครับผม ตอนนี้มาลองแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่านะ ว่าเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราไปเจอในสถานการณ์จริง หรือว่าไปเจอในประโยคนะครับผม I'd better call my mom or else she'll be จุดๆๆอีกรอบนะ I'd better call my mom or else she'll be I'd apostrophe d ตรงนี้นะครับผมเป็นสำนวนเลยนะ มันมาจาก had better นะครับผม อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะ เป็นสำนวนตายตัว ก็คือมันเป็นอะไรที่จะต้องทำควรจะทำมากๆอะไรเงี้ย ควรจะทำมากๆ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวซวยเดี๋ยวมีปัญหาอะไรแบบนี้ได้นะครับ I'd better call my mom ก็คือผมเนี่ยควรจะต้องโทรหาแม่ตัวเองใช่ไหม or else ไม่อย่างนั้นนะ or else ในที่นี้แปลว่าไม่อย่างนั้นมิเช่นนั้น she'll be แม่จะเป็นยังไงเอ่ย worry เนี่ยถ้าเป็นกริยาแปลว่าทำให้เป็นไงครับ ทำให้เป็นห่วง เพราะฉะนั้นแม่จะน่าเป็นห่วงหรือแม่จะรู้สึกเป็นห่วงดี ผมควรจะโทรหาแม่ไม่อย่างนั้นแม่จะเป็นไง แม่จะรู้สึกเป็นห่วงใช่ไหมครับผม ก็เป็น worried แบบนี้เนาะ เป็น y เป็น i เติม ed นะ ข้อถัดมานะครับ For a moment I was really จุดๆ I was sure we were going to crash. For a moment I was really จุดๆ I was sure we were going to crash นะครับผมอ่ะส่วนด้านล่างตรงนี้นะ I was sure we were going to crash ก็คือผมมามั่นใจเลยว่าเราต้องประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับ crash เหมือนจะแบบขับรถแล้วก็ชนอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยได้ For a moment สักแป๊บนึงเนี่ย ผมเป็นไงดี ผมน่ากลัวหรือผมรู้สึกกลัวดีคำว่า frighten นะ แปลว่าทำให้กลัวนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาจะน่ากลัวหรือเขาจะรู้สึกกลัวดีครับผม เขาจะต้องรู้สึกกลัวใช่ไหม ก็เป็น frighten เราก็เติมมาเข้าไป ed แบบนี้เนาะเพื่อทำให้เป็นช่อง สาม ใช่ไหม เพราะว่าอะไรครับผม เราเราทวนกันนิดนึง verb ing แปลว่าอะไรนะ แปลว่าน่า เท่าช่อง สาม แบบนี้ แปลว่า รู้สึก ใช่ไหมครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวนี้ให้ทุกคนทำกันเองก่อนนะ ข้อถัดไปนะ เดี๋ยวเปิดแล้ว pause วิดีโอเลยนะ แล้วก็ลองทำดูเองก่อน แล้วเดี๋ยวผมเฉลยให้ว่าคืออะไร พร้อมนะ ไป Pause เลยครับ อ่ะ ดูต่อนะ I was really จุดจุดจุด to hear they'd got married ใช่ไหมครับผม แต่ทีนี้คำว่า surprise แปลว่าอะไรเอ่ย ทำให้ประหลาดใจใช่ไหม ทำให้ประหลาดใจ ทำให้ตกใจอะไรแบบนี้ อ่ะ I was really อะไรดี ถ้าเป็น ing คือ น่า ถ้าเป็น ed หรือช่องสามแบบนี้แปลว่า รู้สึกใช่ไหมครับผม ผมเป็นไง ผมน่าประหลาดใจหรือผมรู้สึกประหลาดใจดี ผมรู้สึกประหลาดใจก็เอาไปทำเป็นช่องสามใช่ไหม ก็เติมอะไรเข้าไปในที่นี้ เติม d ก็มันมี e อยู่แล้วใช่ปะก็เติม d เฉยๆ ผมเนี่ยรู้สึกประหลาดใจที่พวกเขาเป็นไง ที่พวกเขาแต่งงานนั่นเองนะครับ They had got married อ่ะ d บวก verb ช่องสามแบบนี้มาจาก had got ใช่ไหม They had got married พวกเขาแต่งงานไปอะไรแบบนี้ I couldn't remember her name. I felt so จุดจุดจุด I couldn't remember her name. I felt so จุดจุดจุด ผมเนี่ยจำชื่อเธอไม่ได้ ผมรู้สึก อ่าโห มันชัดเจนขนาดนี้แล้ว มันมี felt เข้ามาแล้ว ต้องใช้อะไรดี embarrass อ่าคำว่า embarrass แปลว่าทำให้ เป็นไงครับผม อายนะครับผม ทำให้ขายขี้หน้า ทำให้อายอะไรแบบเนี้ย เขาก็รู้สึกเป็นไงครับผม จำชื่อของเธอไม่ได้เนี่ย เขาก็รู้สึกต้องเป็นยังไงครับผม ก็ต้องเป็น embarrassed แบบเติมอะไรเอ่ย เติม ed เข้าไปนั่นเองนะครับ I was so embarrassed รู้สึกอายมากเลย I felt so embarrassed รู้สึกอายมาก ต่อมานะ The story was อ่า นี่คือเนื้อเรื่องเรื่องราวใช่ไหมครับผม The story was อะไรดี excited หรือ exciting ดี มันต้องน่าหรือมันต้องรู้สึกครับผม ถ้า verb ing คือน่าใช่ปะอันนี้คือน่า ถ้าเป็น verb สามคือรู้สึก เรื่องราวเนี้ยมันต้องเป็นไงครับ มันน่าตื่นเต้น หรือมันรู้สึกตื่นเต้นดี เพราะว่า excite แปลว่าอะไรเอ่ยทำให้เป็นไง ตื่นเต้นใช่ไหมครับผม มันทำให้ตื่นเต้น เนื้อเรื่องเนี้ยเรื่องราวเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเนาะ มันก็ต้องเป็น exciting ใช่ไหมครับผม จริงๆมีเทคนิคหนึ่งที่อยากฝากไว้นะครับ ก็คือสิ่งของอะครับ สิ่งที่มันไม่มีชีวิตอะมันจะมีความรู้สึกได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีความรู้สึก ถ้าใช้หลักการนี้เราจะเข้าใจว่าไอ้เจ้าสิ่งที่เป็นสิ่งของอะครับ มันจะไปใช้คู่กับ verb ช่องสามที่แปลว่ารู้สึกได้ไหม ใช้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งของเนี่ยมันจะเป็นน่าได้ครับ แต่จะเป็นรู้สึกไม่ได้ แล้วถ้าเป็นคนล่ะ คนมีความรู้สึกไหม คนมีใช่ไหม คนมีความรู้สึกสามารถใช้กับรู้สึกได้ และคนก็น่าได้ด้วยเช่นกันนะครับผม อ่า เช่นคนบางคนเขาก็อาจจะน่าเบื่อ และคนก็สามารถรู้สึกเบื่อได้เช่นกัน แต่แน่นอนอย่างที่ยกตัวอย่างไปตอนต้นคลิปเลย การที่เราจะไปพูดว่า I'm boring มันแปลกตรงที่อะไรเอ่ย มันจะกลายเป็นตัวผมมันน่าเบื่อ คุณอย่ามายุ่งกับผมเลย ถ้าคุณมายุ่งกับผมนะ เดี๋ยวคุณก็จะเบื่อไปด้วย มันกลายเป็นการสื่อแบบนั้น เราไม่ได้อยากจะสื่ออย่างนั้นหรอก เราคงอยากจะสื่อว่าเรารู้สึกเบื่อมากกว่า ก็เลยเป็น I'm bored แบบนี้ อ่ะ He had the most จุดๆ adventures. He had the most จุดๆ adventures ตอนนี้ลองดูครับว่าไอ้เจ้า thrill ของเราเนี่ย thrill ที่แปลว่าทำให้ตื่นเต้น ทำให้สนุก ทำให้มีชีวิตชีวาเนี่ย ทำให้ตื่นเต้นเนี่ย มันจะใช้ขยายอะไร มันขยายคน หรือขยาย adventures ที่เป็นคำนามที่เป็นเหมือนสิ่งไม่มีชีวิตอยู่ เราต้องเลือกตรงนี้ก่อน ถ้าเราเลือกตรงนี้ได้แล้วมันจะง่ายขึ้นครับ เพราะว่า ing คือน่า ed ช่องสามคือรู้สึก เขาขยายอะไร เขาขยายคนที่รู้สึกตื่นเต้น หรือขยาย adventures ที่แปลว่าการผจญภัยที่ตื่นเต้น เขาขยายอะไร ในในโจทย์นี้ วางหน้านามแบบนี้ต้องขยายนามใช่ไหม thrill adventures ก็ต้องเอา thrill ไปเติมอะไรเอ่ย เติม ing ใช่ไหม ก็เป็น thrilling แค่นี้เอง He had the most thrilling adventures. เขาเนี่ยไปผจญภัยที่น่าสนุกมาใช่ไหมครับผม Some of our school books are very จุดๆๆเหมือนเดิมเลย ลองหาคำนามให้เจอก่อนว่าคำนามที่มันจะต้องขยายอยู่มันคืออะไร เป็นคนหรือเป็นสิ่งของ ถ้าเป็นคนเนี่ย มันใช้กับไอ้เจ้า adjective ที่เป็น verb สาม ก็ได้ หรือ verb ing ก็ได้ใช่ปะแต่ถ้าสิ่งของของเราเนี่ย มันจะคู่กับหรือมันจะบวกกับ adjective ที่เป็นยังไงได้อย่างเดียว เป็น ing ได้อย่างเดียว เพราะว่ามันแปลว่าน่าได้เท่านั้นใช่ไหมครับผม เพราะนั้นต้องหาจุดนี้ให้เจอก่อนว่าหาคำนาม Some of our school books are very แน่นอนว่ามันขยาย some of our school books ก็คำนามจริงๆก็คือ school books ใช่ไหมหนังสือเรียนใช่ไหมขยายสิ่งของ แปลว่าไอ้เจ้า bore ตรงเนี้ยที่แปลว่าทำให้เบื่อเนี่ย มันก็จะใช้ได้อันเดียวเลยก็คืออะไรเอ่ย boring ใช่ไหมแปลว่าน่าเบื่อ แค่นี้เลยง่ายๆ ไปดูต่อนะ มีทั้งสองอันเลย อ่ะ ลองดูอันนี้ I am อะไรดี จะบอกว่าตัวเองน่าเบื่อไหม หรือจะบอกว่าตัวเองรู้สึกเบื่อดี ตรงเนี้ยเราบอกว่าฉันรู้สึกเบื่อดีกว่า ใช่ไหมครับผม แต่ถ้าข้างล่าง he is ตรงนี้ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย he is boring ก็ได้ ก็คือเราอยากจะบอกไอ้คนคนนี้มันน่าเบื่อ หรือ he is bored ก็ได้ ก็คือเราอธิบายว่าเขารู้สึกเบื่อ ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปเรื่องการใช้งาน verb ing แล้วก็ verb ช่อง สาม ที่ทำหน้าที่เป็น adjective นะครับ ก็คือ verb ing คือน่า แล้วก็ verb ช่อง สาม รู้สึกนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ถ้าหากว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราดูไปวันนี้นะครับ สามารถที่จะทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาช่วยตอบคำถามเพิ่มเติมให้ ใครอยากที่จะ request วิดีโอในหัวข้อไหนก็ตามเพิ่มเติมนะครับ ทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เช่นกันเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ Tutor Word และ ESE ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ